สวัสดีครับผมทศคนข้าวม่วงครับมื้อนี้มาเสนอวิธีการคั้นส้มผักเสี้ยนนะครับ นี่ส้มผักเสี้ยน ผักเสี้ยนนี่คือปลูกเองกับมือเลยครับอยู่สวนหลังบ้านนะครับพออยู่พอกินคันมีเฮามีโอกาสเฮาก็มีเวลาเฮาก็ปลูก ไปเรื่อยครับมีหยังก็ปลูกพอได้ลดค่าใช้จ่ายเฮานะครับนี่ครับมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมา เบิ่งวิธีการคั้นส้มผักเสี้ยนครับ ทุกอย่างต้อง หัดเฮ็ดหัดหยังทุกอย่างนะครับ บ่เคยเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งครับนี่ วิธีการคั้นส้มผักเสี้ยนนะครับจังได นี่ผักเสี้ยนครับโอ้งามครับ ปลูกแป๊บเดียวครับผมเอาเม็ดมาห้อยเม็ดมาห้อยก็ประมาณสักบ่ถึงอาทิตย์นะครับขึ้นแล้ว คั้นได้เลยครับ วัตถุดิบก็มีนี่ครับผักเสี้ยนล้างเรียบร้อยแล้วครับ มีเกลือครับเกลือยังก็ได้ครับมีเกลือ ผงนัว ผงนัวนะครับขาดบ่ได้งั้น อันนี้น้ำ ซาวข้าวน้ำมาข้าวบ้านเฮานะครับ น้ำซาวข้าวนะครับ วัตถุดิบ3อย่างนะครับ ครับ วิธีการเริ่มเลยครับผม ถ่าย ใส่เกลือนี่ครับ วัตถุดิบเฮาหลายครับ นี่ครับ เหลือกินเหลือกินเหลือขายนะครับคันขายได้นี่ครับหลายบ้านเฮากำลังงามๆนะครับ ผักเสียนกำลังงามเลย นี่ครับวางผักเสียนลง แล้วก็ใส่เกลือไปครับ สิ่งที่เขาไม่เคยเฮ็ดก็ต้องลองเฮ็ดทุกอย่างนะครับ อยู่บ้านนอกเขาก็เฮ็ดหาอยู่หากิน นี่ครับใส่เกลือลงไป นี่ครับเกลือห้วยไป นี่ห้วยไปสักชุดหนึ่งก่อนครับห้วยเกลือไปชุดหนึ่งก่อน เอาคั่นมาครับนี่ยำเลย อู้ย ยำเลยครับยำเลย ห้วยฝั่งนี้น้ำเนี่ย ครับ โอ้โหห้วยไปเลยชุดแรกครับห้วยไปก่อน ขัน ยำไปเรื่อยครับขยำไปเรื่อย กดลงไปนี่ครับ แล้วก็ใบพวกนี้มันสิละเอียดไปนะครับใบพวกนี้ค่อยๆบดค่อยยังไป ตัวกะสิพัง <laughs> ใจเย็นครับเฮ็ดไปเรื่อยๆโอ้ยโตพัง <laughs> โตพังใส่แห้งหลายโพดโตพัง เอาไปครับใจเย็นๆครับ ส่มผักเสียนนี่ขาดบ่ได้เลยคนอีสานครับกินกับแจ่วกับป่นสุดยอดจังซี่เลย นะครับ ถาดเป็นไงเลย โอ้ ครับ คันน้อย โอ้ยชุดสอง แห้งหลาย <laughs> แห้งหลายครับแห้งหลายชุดสอง โอ้ สงสัยโตบ่ สามัคคีเลยนี่ โตบ่สามัคคีเลย ชุดสองนะครับชุดสอง ใส่ ผงนัวไป แป๊บนึงนะ โอ้เดี๋ยว น้ำอีกนิดหน่อยครับน้ำอีกหน่อยจะเพิ่มใส่ นี่ครับจะเพิ่มใส่อย่าเพิ่งใส่นะครับเดี๋ยวเทน้ำนี้ออกก่อนครับเทน้ำออกก่อนไปใส่เพิ่มไหม โอ้ยยินน้ำออกก่อนนะครับเนี่ย เทน้ำออกก่อนนี่ครับ นี่ครับ ใส่เครื่องจุดสอง ครับผงนัวเข้าไป ทอที่มักใส่ทอที่มักนะครับประมาณพอดี ผงนัวเข้าไป ตามด้วยเกลืออีกทีนึงครับ โรยเกลืออีกทีนึง นี่ครับใส่ไปเลยเกลือ พอประมาณอย่ามันเข้มหลาย พอประมาณพอประมาณเนี่ยแล้วก็คลุกอีกทีนึงครับคลุกอีกทีนึง อันนี้คือเข้าที่แล้วครับเริ่มเข้าที่แล้ว สุดยอดเลย นี่ครับ เส้น ยอดเลย นะครับ โอเคครับ ถือว่าได้ที่เลยนี่ครับ นี่ถือว่าได้ที่เลยครับ ผักเสี้ยนเฮา พอเรียบร้อย ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็ คั้นเรียบร้อยเรียบร้อยครับ คั้นเรียบร้อยแล้ว เฮาใส่กะละมังเนี่ย ใส่กะละมังนี่ที่เฮาเตรียมมาพร้อมนี่ครับ มาปึ๊บ กะละมังเลยครับ เส้นมันละเอียดแล้วครับ เส้นว่าได้ที่แล้วนี่ครับ เส้นผักเสี้ยนเฮา จึ๊บ นี่ครับ ใส่เลย โอ้ หลาย นี่ครับ เนี่ย สมบูรณ์ครับ เอาใส่จาน ใส่กะละมังเลยครับ เรียบร้อย นี่คือคั้นเรียบร้อย พอเรียบร้อยตัวนี้แล้ว เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือเทน้ำซาวข้าวครับ เทน้ำซาวข้าวเฮานี่ครับ น้ำซาวข้าวที่เฮาหมักข้าวไว้ แช่ข้าวไว้นึ่งครับ ครับ หม่าข้าวไว้นึ่งบ้านเฮาครับ เทเลยปึ๊บ โอเค นี่พอประมาณครับ เทประมาณ เทใส่พอประมาณนี่ครับ นี่ครับ โอ้ น้อยนึง น้อยนึง น้ำซาวข้าวน้อยโพด บ่ท่วม โอ้โห พอดีเลยครับ พอดีเลย นี่ครับ ปุ๊บ นี่ พอดีเลยครับ อันนี้คือเรียบร้อยทุกอย่าง ทุกขั้นตอนเลยครับ ครับ ก็หมักไว้ประมาณ 3-4 มื้อ ถ้าอากาศร้อนก็เป็นเร็วครับ ประมาณ 3-4 มื้อก็กินได้แล้วนะครับ คันเลยนั่นก็มันสิส้มแหน่จักหน่อยครับ ก็สิกินบ่ค่อยแซ่บปานใด ก็ต้องซิมเบิ่งเรื่อยๆ เนี่ย ตีเบิ่งรสชาติไป พอได้ครับ พอได้ แต่เบิ่งครับ โอเค โอเคเลยครับ ครับ อันนี้เรียบร้อยครับผม ส้มผักเสี้ยน คั้นกับมือ ปลูกเอง คั้นเองครับ สุดยอดครับ 3-4 มื้อกินได้เลยครับครับนี่คือวิธีการคั้นส้มผักเสี้ยนบ้านเฮาครับ บ่ลองบ่ฮู้ทุกอย่างต้องเฮ็ดเป็นครับผมต้องเฮ็ดเองเป็นเบิดครับ วิถีชีวิตบ้านเฮาครับส้มผักเสี้ยนขาดบ่ได้เลยครับ วันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทศคนบ้านคำม่วงครับเดี๋ยวมีเรื่องดีๆเดี๋ยวสิเสนอให้พี่น้องได้รับรู้รับชมกันนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับผมครับ